กราบสวัสดีครับพบกันนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox กันใน map King Peach อีกแล้วเย้ วันนี้นะครับผม พยายามขอให้คนที่แบบเวลร้อยแล้วก็มีตังค์เยอะมาสุ่มผลปีศาจแต่มัน มีคนคนหนึ่งครับเขาได้สุ่มผลอะไรได้ครับ นี่ครับผลฟินิกซ์ครับ ไม่อย่างแรงท่านผู้ชมครับถ้าเพื่อนผมได้ดูคลิปนี้น่าจะดีใจ กลัวดีใจ ผมจะมารีวิวผลฟินิกซ์วันนี้แหละครับ อ่าฮะเรามาดูท่าแรกกันเลย เกมผลฟินิกซ์เกมนี้ไม่มีการฮิวนะครับท่าแรก ก็เหมือนเอาดาบเอาพวกเอาปีก โอ้ท่าสอบในการ ท่าสอบเป็นการคลิกครับ การเตะลูกเตะ เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือร่าง โอ้ยฟูขาวครับ บินได้บินได้แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนไปฮะ ท่าแรกเหมือนเดิมท่าสองเปลี่ยนไปฮะโบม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  ครับเป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ท่าสามเหมือนเดิม ไปกับร่างก็เปลี่ยนร่างนี่อันนี้คือร่างฟูขาวเต็มตัวครับ ร่างนี้เหรอถ้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นท่าเดียว ปิดประมาณนี้ บินเร็วมากนะพอเดียวโคตรบินโคตรเร็วอะ อย่างเนี้ยบินอย่างเร็วเลย แต่ผมว่านะไอ้ร่างนี้เท่กว่านะท่านผู้ชม อันนี้เท่กว่าเยอะเลย ร่างภูเขาเต็มตัวไม่ค่อยเท่ แต่ว่าเขาก็พอทำเหมือนนะก็เหมือนอยู่เอฟเฟกต์ก็สวยนะครับเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนี่คือการรีวิวผลปีศาจของผมครับนี่คือผลใหม่ของผมเองครับ เฮ้ยพี่ไปกันเปล่า เอาเปล่าน้อง มาดิ มานี่ดิ มานี่ดิ เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้แหละครับก็แค่มาให้ดูผลใหม่ของผมโอ้ยตกขาพ่อดิ โอ้ย ขึ้นโอเค ผมก็ต้องขอกราบบ๊ายบายทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ วู้ฮู้